สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ครูช็อก ลูกศิษย์หญิงม .6 ทักมา ขอลาออกจากโรงเรียน สอบถามจนรู้ความจริง มาอยู่กับครูไหมลูก วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ชื่อปรียาพรโพธิริน ซึ่งเป็นคุณครู ได้โพสต์ภาพของนักเรียนพร้อมระบุข้อความว่า ใช้แรงงานเด็ก ได้ยินคำนี้มันก็จุกอยู่นะ ถือว่าทำบุญช่วยเด็กนะปอน ฟังแล้วรู้สึกดีมากกว่า เมื่อวานเปิดเทอมวันแรก ทุกคนจะเห็นที่ร้านมีนักเรียนคนหนึ่งใส่ผ้ากันเปื้อนมาช่วยงานที่ร้าน เช้า เย็น แน่นอนร้านเราอยู่หน้าโรงเรียน ติดถนน ใครผ่านไปมาเห็นก็คงอดคิดไม่ได้ว่าเราใช้เด็กทำงาน อ่ะ เพื่อแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน นักเรียนหญิงคนนี้คือเด็กในห้องที่ปรึกษาของเรา ช่วงปิดเทอมเข้าไลน์มาบอกว่า ครูคะ หนูขอลาออกจากโรงเรียน เราในฐานะที่ปรึกษาก็อดไม่ได้ที่จะถามไถ่รายละเอียด สรุปคือไม่มีเงินจ่ายค่ารถรับส่งมาเรียน ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเช่ามา ไม่มีค่าเทอมต้องไปรับจ้างทำงานร้านก๋วยเตี๋ยว ได้ยินแบบนั้นเราเลยสงสาร และไม่อยากให้เด็กลาออกจากการเรียน เพราะอีกแค่เทอมเดียวก็จะจบม .6 แล้ว ได้วุฒิม .6 ไว้ไปสมัครงานยังดีกว่า เลยเสนอว่ามาอยู่กับครูไหม ให้นอนที่ร้านเลย อยู่หน้าโรงเรียน ปลอดภัย และจะได้ไม่ต้องเสียค่ารถรับส่งมา และครูก็ไม่คิดค่าเช่าห้อง ไม่คิดค่าน้ำ ไม่คิดค่าไฟ ค่าเทอมเดี๋ยวจะช่วยจ่ายให้ อยู่ฟรีกินฟรี ให้ตังไปกินกลางวันที่โรงเรียนอีก ห้าสิบ บาท แต่ตอนเช้าช่วยงานที่ร้านก่อนไปเรียน ช่วงหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง ตอนเย็นเลิกเรียนก็มาช่วยที่ร้าน ส่วนเสาร์อาทิตย์ ถ้าอยากไปหารายได้พิเศษร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมก็ได้ หรือจะทำที่ร้านครูก็ได้ เสาร์อาทิตย์ครูจะจ้างให้เงินคิดเป็นรายวันให้ ไม่ได้ใช้งานฟรีๆ อีกอย่างเขาก็เป็นเด็กน่ารัก ช่วยงานตากับยายหน่องที่ร้านได้เยอะ ทุกคนก็เอ็นดู วันก่อนเปิดเทอมเรากับแฟนเลยไปรับ และช่วยขนของมาที่นี่ นักเรียนคนนี้ไม่มีพ่อไม่มีแม่ เมื่อก่อนอยู่กับยาย แต่ยายไปทำงานที่อื่น ดูแลรับภาระไม่ไหว ต้องอยู่คนเดียวที่หอพัก หรือห้องแถว มันก็อันตรายสำหรับเด็กผู้หญิงตัวคนเดียว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราอยากเสนอให้ทุกคนได้รู้ ถามว่าเอามาเป็นภาระทำไม เรามองว่าการช่วยเหลือให้โอกาสทางการศึกษา มันคือการสร้างโอกาสให้เด็ก เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง เรารู้แค่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่การเป็นครูที่ปรึกษาที่พอจะช่วยเหลือได้เท่าที่เราไหวแค่นั้น ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น หรือเอามาใช้แรงงานเด็ก เพราะคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ครูที่ปรึกษาขอบคุณที่อ่านจนจบ จตุรพัฒน์สัทธรรม รูปภาพและเรื่องราวได้ขออนุญาตนักเรียนก่อนโพสต์แล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ